สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียขายดีบน Amazon ของ oatonline มาอีกแล้วนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนเข้าสินค้านะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon ขายฝรั่งการันตีนะฮะ ขายกำไรดีกว่าคนไทยแน่นอนนะครับ แล้วก็หลักสูตรเราสอนตัวตัวจับมือทำฮะ เรียนกันตัวตัวเลยนะครับ ดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด และยังการันตีคืนเงินด้วยครับ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะฮะ เรามีโปรโมชั่นการันตีเลยนะครับ สนใจก็เบอร์โทรครับ มุมซ้ายล่างครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า อยากคุยทางไลน์นะครับ ก็ไปที่หน้าเว็บนะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนได้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มุมซ้ายก็ได้ หรือ เข้ากลุ่มครับ คิว อาร์ Code ตัวที่สองครับ เข้ากลุ่มรับข่าวสารฟรีก่อนก็ได้ ยังไม่ค่อยตัดสินใจเรียนก็ได้นะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ วันนี้นะฮะผมก็นั่งเล่นนะฮะ นั่งเล่นเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ อ่า Jungle Scout นะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็จะเลื่อนไปข้างบนก่อนนะ ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยเราหาสินค้าขายดีนะครับ ที่ตลาดอเมริกาว่าลูกค้าอเมริกาเขาต้องการอะไร เพราะวันนี้เราจะมาขายฝรั่งถูกไหมครับ ผมก็เลือกหมวดที่เป็นสินค้าทั่วไปครับ Home Kitchen นะแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ และผมก็เจอสินค้าตัวนี้ ซึ่ง มันใกล้ตัวเราอะสินค้าประเภทนี้เมืองไทยก็หาได้นะครับ อืม เดี๋ยวนะเลื่อนลงไปก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค ตัวนี้ครับ ปั้งนะฮะ คืออะไรครับ กรอบรูป อือหือแค่นี้เองนะฮะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็จะพูดเสมอว่าถ้าเกิดเราจะดูว่าตัวนี้ขายดีไม่ดีให้ดูที่ ranking นะครับ นี่ ranking อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งนิดนึงผมเปิดมาหลายชั่วโมงแล้ว แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า rank จะเปลี่ยน ซึ่งผมพูดเสมอนะครับว่าสินค้าได้อยู่นี่เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าผม refresh ไปเมื่อไหร่นะ แต่ผมจะลอง refresh ดูจำเลขนะ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง เรามาดูกันครับ อ๋อเลขเดิมเลย แปลว่าเมื่อกี้ผมเพิ่ง refresh ไปไม่นานนะฮะ เลขยังเปลี่ยน แต่เพื่อนๆลองดูได้นะ เข้ามาในสินค้านะครับ แล้วมาดู ranking นะฮะ แล้วคุณลองเปิดเช้าแล้วก็ refresh เย็นดูครับ เลขเปลี่ยนตลอดครับนะ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าผมเพิ่ง refresh มาไม่นานนะครับ เลขไม่เปลี่ยนนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้า rank ต่ำกว่า สี่หมื่น นะครับ ถือว่าขายดีสินค้าบน Amazon หมวดหนึ่งมีเป็นล้านชิ้นครับ ชิ้นอันดับหนึ่งขายดีโคตร ส่วนอันดับ หนึ่งพัน ก็ไม่ต้องสืบครับ ขายดีโคตรๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เออ เฮ้ยในเมื่อธุรกิจนี้มันขายดีโคตรๆเราจะมาดูมวลรวมของธุรกิจนี้ว่ามันน่าสนใจในอเมริกาจริงไหมนะครับ ขั้นแรกครับ หา keyword ครับ ซึ่งก็ผมได้คำว่า picture frame เช็ค keyword ครับ เหมือน search ใน Google เลยครับ วางไปบน search อ่า Amazon และขึ้นนะฮะ นะแต่เขาจะเป็น frame เติม S คือหมายถึงว่าซื้อทีหนึ่งซื้อหลายอันเลยนะครับ อ่า picture frame นะครับ แต่ keyword เนี่ยมันเป็นแน่ๆแหละ แต่มากน้อยเราไม่รู้นะฮะ วิธีเช็คของผมครับ ผมก็จะมี Jungle Scout อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเมนู keyword เป็น keyword Jungle Scout นะครับ เนี่ย Keyword Scout วางธุรกิจที่เราต้องการสนใจลงไป วิเคราะห์ลงไปแล้วลอง search ดูครับว่าไอ้คำที่เราคิดเนี่ย มีลูกค้าหากี่คน ข้อมูลนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าบน Amazon เนี่ยมีคน search กี่คน ยิ่งธุรกิจไหนคน search เยอะ แปลว่าธุรกิจนั้นมีความสนใจเยอะ ซึ่งไอ้คำที่ผมคิด picture frame อ๋อ E ผมหาย อุ้ยแต่มีฝรั่งพิมพ์พิมพ์ E หายเหมือนกันนะ <laughs> ห้าร้อยคนอ่ะแต่นี่แหละคำที่เราคิดเลยครับ มีคน search สี่แสนครับ คน search เยอะแปลว่าความต้องการก็เป็นไงด้วยครับ สูงด้วย เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยครับ เราจะมาดู rank นี่ Amazon ก็ขายนะนี่เห็นไหมนี่แบรนด์ Amazon Basic เลยครับ Amazon ก็ขายเองเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาดู ranking กันนะครับ กดเครื่องมือเลย ตรงนี้จริงๆมันดูหน้าเว็บได้นะนะครับ กดไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ แต่ถ้าคุณลงเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะเห็น ranking รวมๆไปนะครับ นี่นี่นี่อีกเครื่องมือหนึ่งนี่ก็เห็น rank เลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดด้วย Jungle Scout Extension นะครับไอ้นี้ก็เห็น rank เหมือนกัน มันมีหลายเครื่องมือมากเลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังโหลดอยู่ ช่วงนี้ช่วงหัวค่ำปะคนเลยเยอะนะฮะ มันก็จะโหลดช้านิดนึงแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ข้อมูลมาแล้วครับ เนี่ยดูนะ เพื่อนๆสังเกตนะ ผมจะให้เพื่อนๆดูถ้าผมลากลงมานะครับ สี่ตัวที่อยู่แถวบนนะครับ ตัวที่สามนี่เป็นโลโก้ Amazon ดูไหมใช่ไหม คือมันจะดึงข้อมูลมาจากหน้าเว็บเลยครับ แล้วมันดูข้อมูลได้ง่ายง่ายกว่าดูหน้าเว็บนะครับ ก็คือเครื่องมือ Jungle Scout Extension นะครับ เห็นไหมตัวแรกเหมือนเลยเห็นไหมตัวที่สองก็เหมือนเห็นไหมตัวที่สามก็ใช่เห็นไหมครับ ตัวที่สี่มันกำลังโหลดอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นฮะผมจะบอกว่าในเครื่องมือเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับที่หน้าเว็บมาเลยนะครับด้วย Jungle Scout Extension นะครับ และนี่ข้างหลัง rank นี่คุณไม่ต้องคลิกเข้าไปดู rank เลยนะครับ มันจะดึงข้อมูล rank ออกมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังหมุนอยู่ให้มันหมุนไปก่อนนะฮะกำลังมาอยู่นะครับ อืมใจเย็นๆนะข้อมูลเริ่มไหลมาแล้วนะครับ ยังหมุนอยู่เลยนะฮะแต่กำลังมาอยู่ เอ๊ะทำไมมีเน็ตช้าจังเนาะปกติถ้าเป็นคลิปอื่นนี่เขาทำ YouTube นี่เขาจะตัดนะฮะ ตัดแต่ผมขี้เกียจ <laughs> เทคเดียวผ่านยาวๆไปเลย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราจะไม่ตัด อ่า เดี๋ยวรออยู่นะฮะกำลังโหลดอยู่ครับ นี่มันยังโหลดอยู่เลยครับ นี่เราเปิดกันสดๆเลยนะ แบบเทคเดียวผ่านนะฮะ อ่ะ แต่ระหว่างโหลดแหละ มันข้อมูลมันก็ได้พอสมควรแล้วนะครับ เราจะไปดู rank ครับ หกพันสองร้อย สี่พัน อันนี้มีหลุดหน่อย ห้าแสนนะครับ ห้าแสนนี้ยอดออเดอร์ไม่มาเลยเฉพาะตัวนี้นะ แต่มันก็ต้องมีหลุดบ้างครับ อ่า นี่ขนาด rank แสนเก้านะครับ ยังขายได้วันละสามชิ้น โอ้โห ธุรกิจนี้โหดมาก ไอ้ตัวนี้ rank ล้านนะฮะ ไม่มีเลย rank หนึ่งแสนยังขายได้หกชิ้นเลยครับ อืม แล้วก็ rank สองร้อย สองพันห้าร้อย แปดพัน แปดพัน นี่ยังออกวันละ เก้าสิบเก้า ชิ้นตีไปวันละร้อยชิ้นเห็นไหมครับ และตัวอื่นๆครับ นี่ก็คือจะเป็นกรอบรูปทั้งนั้นเลยเห็นปะ เนี่ยกรอบรูปนะครับ สร้างรายได้นะครับ per month นะฮะ มันอ่า revenue นะฮะ ผมไม่รู้ผมพูดถูกปะนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญ หกหมื่นสามพันเหรียญนี่สองล้านนะฮะ เอ้ยยังไม่ถึงประมาณล้านเก้านะครับ แปดหมื่นเหรียญนี่สองล้านกว่า เห็นไหมครับ ธุรกิจกรอบรูป ตัวนี้อาจจะน้อยหน่อยนะฮะ ได้ประมาณ สองพัน ไอเนี่ยถ้าเราทำเราประมาณเนี่ยหนึ่งสินค้า แต่เราก็พยายามหาหลากหลายสินค้าครับ สร้างแบบค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆ ทีละเดือนละสี่ชิ้นห้าชิ้นทุกเดือนครับ ถ้าอย่างน้อยเราทำสินค้าได้อย่างนี้นะ มีสักสามสิบสินค้านะครับ รายได้กำไรเราก็เป็นแสนได้เหมือนกันครับ แต่อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเจ้าตลาดอะอารมณ์แบบอิชิตันโออิชิอะว่าเออเราจะไปอย่างนั้นมันก็คงยากนะ โอ้นี่เขาบอกด้วยครับธุรกิจนี้นะฮะให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบเลยครับ High Demand แล้วก็ Low คู่แข่งน้อยครับ ไม่ค่อยมีฝรั่งมาขายเป็นกรอบรูปมาก อืม อย่างนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ โดยรวมนะฮะ ดูจากยอดขายรายได้นะครับ ranking ผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้น่าสนใจพอสมควรครับ จากการดูเครื่องมือดู ranking แล้วก็ดูยอดรายได้ของการขายกรอบรูป และถามว่าบ้านเราหาช่างลองคุยดีดีๆได้นะ ไม้เบาๆนะฮะ ไม่กินพื้นที่ด้วยนะครับ กรอบรูปเป็นธุรกิจที่ผมมองว่าน่าสนใจตัวหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ และดูครับเราจะเอา keyword นี้เราไปดูดิว่า แล้ว Google น่ะคนก็หาจริงไม่จริงธุรกิจนี้ Picture Frame ใน Google นะครับ จะขายดีมากช่วงเดือน December ก็จะเป็นของฝากนะฮะ แล้วก็คนหาสูงถึงสองล้านหกนะฮะ ธันวา สองพันสิบหก ธันวา สองพันสิบเจ็ด สองล้านแปดเจ็ด สามล้านหนึ่ง และ สามล้านหก โตขึ้นทุกปี และนี่ครับธุรกิจที่ได้สามล้านหกเท่าพอๆกับเดือนธันวาเลยนะครับ คือช่วงพฤษภา ซึ่งพฤษภาทุกปีเป็นช่วงโลเห็นไหมฮะ แต่ปีนี้ครับช่วงโควิดครับ คนอยู่บ้านไม่ทำอะไรฮะ ซื้อกรอบรูปซะงั้นเลย แปลกมาก เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในธุรกิจที่บอกเลยว่าโควิดทำอะไรไม่ได้ แถมยังไม่พอครับ ยุคโควิดคนอยู่บ้านคนดันซื้อกรอบรูปมากขึ้นครับ แล้วผมจะให้คุณดูอะไรนะ เนี่ยคนหาสามล้านหกนะฮะ สามจุดหก ใช่ไหม สมมุติเรามีเนี่ยเนี่ย เออ สมมติมีคนเข้ามาหา ฉันอยากแต่งบ้านนะ อยู่บ้านเบอร์เบอร์โควิดไม่ได้ไปไหน interior decoration มันมันก็มีสิทธิ์ที่จะ เป็น keyword เนี้ยมันมันมีสิทธิ์จี้ไปหาของแบบถ้าเกิดกรอบรูปเราสวยเราใช้ keyword นี้คุณดูนะ สามล้านหกเจ็ดนะ สามจุดหกเจ็ด พอเราเพิ่มอีกหนึ่ง keyword ครับลงไป ช่วงพฤษภาครับ เมื่อกี้ สามจุดหก เป็น สี่จุดสาม เห็นไหมครับ พอเรามี keyword มากขึ้น และเป็น keyword ที่เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ แล้วคนเข้ามา search ซึ่งมีโอกาสที่จะสนใจสินค้าตัวนี้ ยิ่งคุณมี keyword เยอะ ปริมาณการค้นหามันก็จะสูงขึ้น ง่ายๆครับ เหมือนบน Jungle Scout นะฮะ เมื่อกี้ผมให้คุณเห็นภาพใน Google Keyword Planner เรามีคำว่า Picture Frame มีคนหา สี่แสนแปดหมื่น อันนี้ใครๆก็รู้นะฮะ แต่เนี่ยเนี่ยเราสมมติไซส์เราเราก็ต้องอย่างนี้เลยห้าคูณเจ็ด Picture Frame ซึ่งมีคนหาอีก ห้าหมื่นสี่พัน รวมกันก็ห้าละ ห้าแสนกว่าเห็นไหม แต่นี้ถ้าคนละไซส์เราคงไม่เล่นอ่า อ่ะเป็นแบบแต่นี้ความต้องการเขาซื้ออันเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรใส่ได้ frame อย่างเดียวสี่คูณหกไม่เอาแปดคูณสิบไม่เอาไอ้มีพวกไซส์หมดเลยนะเออหรือคำว่า photo frame เห็นไหมถามว่าเราคิดไหม picture frame photo frame บางทีเราก็ลืมคิดคำว่า photo หายไปเลย มันก็ตัวเดียวกันน่ะเห็นไหม photo frame picture frame คุณได้ลูกค้าอีกหมื่นแปดยิ่งคุณมี P keyword เยอะครับ บอกเลยว่าเราไม่ใช่คนอเมริกัน ถึงแม้บางทีเป็นคนอเมริกันเขาก็ไม่รู้ว่าคนในประเทศเนี่ยเขา search ด้วยคำว่าอะไรบ้าง ฟิกพิกพิกอ่ะคน search picture frame college ก็เหมือนตอนเรียนเรียนมหาลัยเรียนโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย หาอีกหมื่นหกมันก็เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ ใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกับเรื่องไซส์ เพราะฉะนั้นครับ ยิ่งคุณมี keyword เยอะประเด็นคืออะไรครับ คุณก็ได้ปริมาณคนหาที่เยอะเหมือนคุณได้ทำเลที่ดี สินค้าคุณมีจำนวนคนหามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณกระจาย keyword ไปหา keyword ที่มันเด่นๆ top ๆ หรือเป็น keyword ล่างๆ ผมพูดตรงๆนะ เป็น keyword ล่างๆคำละ สองพันหกร้อยเอาตีไป สองพันห้าร้อย สมมตินะ แต่ สิบ คำมันก็ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เนี่ยเขาหา white picture frame ขอแบบกรอบรูปแบบสีขาว บางทีเราคิดไหมก็ไม่คิดอ่าคำว่า wooden เลย wooden picture frame อีก สองพันหกร้อย สิบ คำก็ สองหมื่นหกพัน ยิ่งคุณมี keyword เยอะโอกาสขายได้คุณก็จะเป็นยังไงครับ สูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมครับ เจอสินค้าที่โคตรจะโคตรแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เรียนกับผมแล้วก็แชร์เครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากทำธุรกิจกรอบรูป อย่าลืมนะฮะ มาให้ความสำคัญกับ Keyword Scout ด้วย ตัวนี้คือสิ่งที่ทำให้ทำเลคุณขายดีมากขึ้น หรือใช้ตัวช่วย Keyword Planner นะครับ เช็คธุรกิจแต่ตัวนี้ขาขึ้นแน่นอน แล้วก็ทำอะไรกับโควิดทำอะไรกับเขาไม่ได้นะครับ ในธุรกิจนี้บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นขาขึ้นทั้งนั้นเลยสำหรับธุรกิจกรอบภาพนะครับ แล้วก็เมืองไทยไม่อันนี้ไม่ต้องไปจีนก็ได้ แต่คุณดูแล้วกันต้นทุนอ่องานต้องโอเค หรือบางทีงานเราสวยมีลายอะไรเก๋ๆไม่แน่ สร้างมูลค่าขายแพงกว่าฝรั่งได้ด้วย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับ หากใครกำลังเริ่มต้นอยากขาย Amazon นะครับ คลิปนี้ธุรกิจกรอบรูปบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในไอเดียที่มันใกล้ตัวคุณมากๆ และคุณไม่เคยคิดมาก่อน และสำหรับเพื่อนๆที่เรียนกับผมนะครับ Jungle Scout นะครับ เราสามารถมาตั้งค่าโดยไม่ต้องบอกเลยว่าเจอสินค้าอะไร แล้วเรามาเจอสินค้าปุ๊บ เราค่อยมาวิเคราะห์ใช้ Jungle Scout ให้เป็นประโยชน์ หาสินค้าขายดีให้เป็นประโยชน์ หา keyword ให้เป็นประโยชน์ แล้วการขายบน Amazon ของคุณจะง่ายขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียน Amazon และแชร์ Jungle Scout กับ oatonline นะครับ ก็คลิปนี้ก็แนะนำเลยครับธุรกิจกรอบรูปผมว่าน่าสนใจพอสมควรเลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากทำ Amazon แต่ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นอยากหาที่เรียนแบบเรียนรัดไม่ต้องเสียเวลาศึกษาเองค้นหาเอง มีเครื่องมือช่วยแล้วบอกเลยว่าแชร์กับ oatonline ถูกกว่าคุณไปซื้อเองเป็น สิบ เท่า ผมบอกเลยครับกล้าพูดตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็คอร์สที่การันตีคืนเงินหากเพื่อนๆสนใจครับ ไลน์ของเราครับ กดที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้เพิ่มเพื่อน หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสายก็ได้ หรือจะโทรมา ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ก็ได้ และท้ายคลิปครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของ oatonline เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ หรือตามอยู่ในกลุ่มก็ได้นะฮะ หรือติดตามทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เรา ถึงแม้ไม่เรียนนะครับ ดูเราไปเราทำคลิปมาฟรีๆ ให้เพื่อนๆดูก็ได้ แต่ส่วนส่วนใหญ่ถ้าเกิดคำไหนเรียนนะฮะ คุณสามารถแชร์และใช้ Jungle Scout บอกเลยว่า Jungle Scout เนี่ยหนึ่งวันคุณอาจจะเจอสินค้าน่าทำบน Amazon เป็น สิบ สิบ ชิ้นเลยก็ได้ นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง oatonline แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะฮะ เรียนตัวตัวจับมือทำดูแลตลอดชีพการันตีคืนเงินติดตามได้ตลอดครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ